สวัสดีด้วยนะครับวันนี้เราจะมา ลง Tournament กันนะครับ โหมด คืออยากได้ของนั่นแหละโหมดนี้เนี่ย คืออยากได้ของนั่นแหละนะ แต่ผมก็ไปลองเล่นมาสักพักหนึ่งละ ก็โหมดนี้ก็คืออยากได้ฉายาด้วยแต่มันเล่น คือกูไก่อะคือผมไก่นะ ไม่เคยติดอะติดแค่นี้แหละอันดับ12เนี่ยแหละนะ ก็ได้แค่นี้ตอนนี้มาเดี๋ยว ผมจะลงนะครับเซตมีวันนี้ไอ้นี่นะมีโกโจ อันนี้ นี่ก็ตัว buff แล้วก็กิเลโต slow ใหม่นะครับ buff แล้วก็ตัวฟาร์มเงินสุดตรึงนะครับ ประมาณนี้นะครับเซตโอเคเริ่มกันเลยก็ได้นะครับ คือไปลงมาแล้วหลุดเกมไอ้บ้าอุตส่าห์อัดคลิปไปแล้วรอบหนึ่ง อยากติดนี่นะครับ อยากติดฝั่งนี้ครับอยากติดมากครับ โอเคต้อง13อะ ไม่ก็12อะ ถึงจะติดฝั่งนั้นได้ เยอะสุดของผมก็ 7,000 กว่าเอง ตอนเนี้ย มาจากเกมนี้มาแก้ตัวขอเยอะกว่าเดิม อยากได้สัก10อะ อย่างเกมนี้อาจจะหวังสูงไปไหมเนี่ย แต่ตัวเราก็พร้อมนะ โอเคครับฟาร์มเงินครับตอนนี้มีแค่ฟาร์มเงินนะครับขอตัดไปตอนที่ผมยังไม่ ไม่ดี จะตัดไปตอนนี้เราฟาร์มเงินเสร็จนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกแค่อยากลงทัวร์นะครับคลิปมัน ไม่ได้ลงอ่ะแล้วไม่มีอะไรลงก็ลง Tournament ไปเลยไป มีไอ้นี่ทำอยู่โอเค ไว้เจอครับ โอเคมาตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะ <coughs> ฟาร์มเงินเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ วางตัวครับวางตัวครับวางโกโจไปเลยตรงนี้ ให้หมดไปเลยวางตรงนี้หมดไปเลย7ตัวนะวางตรงนี้7ตัว โอเคเดี๋ยวก็อัพไปครับอัพถึงขั้น 16,000 แค่นั้นแหละ แล้วก็อัพไปอัพทิ้งไป โอเคปรับไปนะครับ ตีไปตีไปไม่ต้องปรับเลยครับอันนี้ ไปตามปกติเลยโอเคประมาณนี้ แล้วก็เราจะทำการบัฟตัวนะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นตัวแพงนะแพง ตัวบัฟแพงนิดนึงก็ต้องรอโอเคพอละได้แค่นี้นะครับก็อันดับต่อไป บัฟ วนนะครับ มาเริ่มเลยเพิ่ม สอนไปเลยมา กดไปครับตัวแรก นับ1ถึง5 5ถึง10วินะ ไม่แบบนี้ก็ได้นะตอนนี้อาจจะอยู่เลข5แล้ว5วิ6 7ก็กดไปครับ5ภายใน5ถึง7วินั่นกดไปเลยแล้วก็รอตัวทุกตัวหมดนะครับ บัฟวนไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นก็ได้นะครับในการนับตัวที่2 5ถึง10ก็พอละ โอเคเดี๋ยวก็ รอตัวบัฟทุกตัวหมดนะรอดูตรงนี้ก็ได้ถ้าตัวตรงนี้หายบัฟหายแล้วก็เริ่มกดตัวที่3เลย โอเคหายแล้วก็กดไปแล้วก็รอตัวที่1นี่ตัวที่1ของผมนะ รอ buff ตัวที่1ตรงนี้หายก็ค่อยกดตัวที่4โอ้ยเดี๋ยวตัวที่4ผมอยู่นั่นหายแล้วก็กดไปครับ ก็รอนะครับรอมันวนไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็ มันก็จะ buff ได้แล้วนะครับ แต่รอ buff เซตเก่าหายไปแล้วรอเซตใหม่นะครับมันก็จะเป็น 300% เลยนะ โอเคนะครับ ได้ละนี่300แต่อันนี้รอเซตรอหนึ่งนะครับ รอหายก่อนเดี๋ยวเราให้ดู เนี่ยนี่ครับ damage ไปเลย 300% ได้ระยะด้วย โอเคทุกคนก็เริ่มวางตัว slow เลยนะ จะวางตัว slow บอลตรงนี้นะ ย้ายถึงฐานเยอะเดี๋ยวออกมาแล้ว มันจะไอ้นี่นะครับมันจะเดินช้าเอา วางตรงนี้ โอเค4ตัวนะตรงนี้4ตัว4ตัวเลย เพราะมันตีช้าแล้วก็ต้องวางเยอะๆโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะตรงนี้เลย เดี๋ยวดูก่อนนะตรงนี้มันถึงหรือเปล่า โอเคตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ โอเคตรงนี้นะครับ รับตัวตรงนี้มาก่อนเดี๋ยวก็ ครอบคลุมอยู่แล้วตรงแถวนี้โอเคคลุมเลยอ่ะ ก็วางไป โอเคแล้วก็เอาตรงนี้สัก2ตัวเหมือนเดิม มันจะได้คุ้มนิดนึงโอเค8ตัวแล้วนะครับก็ประมาณนี้ในการวางของผม ขี้โตอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวกดโจแล้วก็เก็บเวลาประมาณนี้นะ แล้วก็รอตรงนี้ได้10ล้านแล้วค่อยเบิกนะครับ เว็บ40กว่าผมเลยเบิกโอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็วางตัวได้ประมาณนี้ เดี๋ยวก็เริ่มจะอัพคิโตะได้ ยาวๆเลย โอเคครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ ผมเริ่มหยุดเวลามอนเลย เดี๋ยวขอวางหยุดเวลาเผื่อไว้ก่อนตัวหนึ่ง ไม่ใช่ละโอเคนะครับเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลย โอเค โอเคทุกคนตอนนี้จะหยุดเวลาเลยก็ได้นะ โอเคเราก็จะทำการอยากหยุดเลยก็ได้นะ เอาแค่ขั้นนี้นะครับรวมมันนะครับให้มันอยู่ในกองเดียวกัน โอเคครับก็อัพไปเลย โอเคหยุดตรงนี้ไป โอเคนะครับทุกคน แล้วก็หยุดไปนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็คือหยุดเวลารัวๆนะครับ โอเคมา ก็รอนะครับ อาจจะ speed นะตอนนี้ speed น่าจะ speed คลิปแต่ผมก็ไม่ได้ตัดหรอกตอนเนี้ย ก็อยากให้รู้ทุกช็อตเลยไม่อยากตัดอะไรมาก อย่างน้อยก็คูณ5คูณ2ประมาณนั้นแหละ โอเคทุกคน ตัวนี้ได้เท่าไหร่ละได้8ล้านละรอนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ ชนฐานแล้วเนี่ย ไม่ถึง10อ่ะ โอ้โหได้แค่นี้เองอ่ะ ไม่ต่างจากเก่าเยอะได้น้อยกว่าเดิมอีก ไม่น้อยดิได้เยอะกว่าเดิมมันแหละแต่มัน ยังน้อยอยู่อ่ะ ก็ได้แค่นี้นะครับก็ เกือบ8อ่ะแต่ตอนที่มันชนฐานนี้ไม่รู้ทำได้ไหมนะ เดี๋ยวรอนะร้อยมันหมดแล้วผมกด return เนี่ย โอเคน่าจะต้องวางที่โต๊ะให้ไกลกว่านี้นะครับ ให้ไปวางสักมุมตรงนู้นน่าจะดีกว่าเดิม โอเคตอนนี้ก็ได้8-2นะครับ ไม่ถึง10โคตรท้อเดี๋ยวผมลงใหม่เรื่อยๆเลย ลงเรื่อยๆเลยอะ มาดูเท่าไหร่ <coughs> โอเค อันดับ12นะตอนแรก ตอนนี้ก็อันดับเท่าไหร่ ได้ โอ้ได้7อ่ะ ไม่น่านับอ่ะ ตอนที่เราตอนแตกก็คือแตกจบตรงนั้นแหละ โอ้ย ได้ดีกว่าเดิมไหมเนี่ย เดี๋ยวมันจะไต่นะ ไต่รัวๆเลย ได้อันดับเท่าไหร่ 11 ขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โห มีใครใกล้เคียงกับเราไหมเนี่ย โอ้โห นี่ใกล้เคียงไหมเนี่ย ไม่ค่อยใกล้เลย ใกล้นิดนึงเอง โอเค ทำได้ถ้าอยาก ทีก็ ไปตรง8อ่ะ น่าจะติดตรงนี้นะ คนเนี้ย 10อ่ะ แล้วโล แล้วระดับไปเนี่ย โกโบเนี่ย ติดต้องแต้มเท่าไหร่เนี่ย ถ้าอยากให้ตัวอะไรลงก็ลองดูนะครับ ผมก็ค่อนข้างชอบโหมดนี้อยู่ เล่นได้เลยเลยล่ะ ชอบเลยอะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ได้เท่านี้ใช่ไหม เอาไปได้อีก เฮ้ย ใช่ไหม ยังไปได้ต่อ ติดอันดับ เดี๋ยว ถ้าได้ของ รางวัล อันดับเท่าไหร่ อันดับ 71 ถึง 100 ก็ได้เป็น1 ได้ตัวละคร ได้ EXP เท่าไหร่น่ะ ได้ EXP ไหมน่ะ ได้100ตัวหนึ่ง แล้วก็เพชรเงิน 8,000 โอเค เดี๋ยวดูก่อน ต้องใช้เท่าไหร่ ก็ขาดอีกเยอะเลยอะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็คือ ค่อนข้างไก่เลย ค่อนข้างไก่ เดี๋ยวลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ได้ประสบการณ์ในการเล่นนะครับ จะทำให้แม่งขึ้นติดฉายาเลยอะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดทุกอย่างให้หมดอะ มีอะไรกดไปอะ ยกเว้น dislike อะ